โรโบค็อปครับผมส.สุวรรณรันครับผม
เราเป็นคนลาวใช่ไหมแต่อยู่เมืองไทยกี่ปีแล้ว
ใช่ครับ อ๋อ4-5 ปีครับ
อ๋อก็พูดไทยชัดแจ๋วเลยนะ
ได้นิดหน่อยครับ
เราไปซ้อมอยู่ไหน
นนทบุรีครับส.สุวรรณรันครับ
ค่าย กี่วัน
ก็20 กว่าวันได้ครับ
เรานี่ก็ fighter นะ
ใช่ครับบูดุดัน
เขาก็น่าจะคล้ายกัน
ใช่ครับ
เราอายุ
27ครับ
สูงเท่าไหร่
150ครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆ
49 50
ปีนี้นี่เอ้ย3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะรวดเลยครับ
ชนะรวดเลยล่าสุดชกไว้ร้อยเท่าไหร่
102ครับ
วันนี้ร้อย
104ครับ
ใหญ่เลยนะ
ครับ
คุ้มไหม
นิดหน่อยครับ
กิโลได้ ต่อไม่เยอะเท่าไหร่นะอ่ะฝากแฟนคลับเชียร์นะวันนี้
เยอะครับ ฝากเชียร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคช่อง8นะ
ครับผม
ขอโชคดีครับตัวหน่อยน้องชาย ชื่อ
ชื่อ สมิงเดชครับ
วันนี้เราเจอกับโรโบค็อปนะ
ครับ
ช่อง8นะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่
104
ล่าสุดเราชกไว้ร้อยเท่าไหร่
105
อ๋อวันนี้มาแล้ว4 กิโลแล้วมาหน่อยเนี่ยคุมกิโล104เนี่ย
ครับ 4 โล
4 โลเมื่อกี้มาเป็นไงบ้างขาดเหลือเกิน
ขาดครับ
ขาดเยอะไหม
.3 ครับ
โอ้สบายสบายเดี๋ยววันนี้กินอิ่มนอนหลับพรุ่งนี้ค่อยชกก็ไม่ได้ชกวันนี้ชกพรุ่งนี้นะ
ครับ
เราเป็นมวยประเภทยังไง
บูครับ
บูนะ fighter นะเห็นไหมเขาพี่เขาเป็นสไตล์ไหน
ดูเทปมาครับ
เขายังไง
บูดูดัน
คล้ายกันเลยเหรอเราชกมวยมารวมๆเท่าไหร่ตอนนี้
40 กว่า
40 ไฟต์3ไฟต์ล่าสุดชนะกี่ไฟต์
ชนะ 2แพ้ 1
ล่าสุดเราเคยมาชกที่นี่ไหม
เคยครับ
กี่ครั้งละ
2 ครับ
2 ครั้งนะไม่มีปัญหาร่างกายเราไปซ้อมอยู่ไหนอะ
ซ้อมอยู่ปออินครับ
พอไปอินนะโอ้ยเพียบเลยนักมวยอ่ะเป็นคนจากจังหวัด
ชัยภูมิครับ
อ่ะฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็ฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ จะทำให้เต็มที่สุดครับ
เดี๋ยวที่นะ โอเคขอโชคดีครับ
ครับ